อดีตผู้พิพากษาอาวุโสในศาลฎีกา ชี้หมอ พยาบาล เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์เตรียมรับวิบากกรรมช่วยป่วยทิพย์ นายวัดติงสมิตร นักวิชาการอิสระ อดีตผู้พิพากษาอาวุโสในศาลฎีกา และอดีตประธานกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ กสม.โพสต์เฟซบุ๊กในหัวข้อ แพทย์ พยาบาล และเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์และโรงพยาบาลตำรวจ ล้วนมีวิบากกรรมที่ต้องชำระกรณีป่วยทิพย์ชั้น 14 ระบุว่ามีรายงานข่าวเมื่อเย็นวันที่ 9 กรกฎาคม 2568 จากแพทยสภา เกี่ยวกับการตรวจสอบแพทย์ 4 ราย ที่มีผู้กล่าวโทษว่า ประพฤติผิดจริยธรรมแห่งวิชาชีพเวชกรรม กรณีการตรวจรักษานายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ซึ่งเป็นนักโทษเด็ดขาด ที่สถานพยาบาลเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร ทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์และโรงพยาบาลตำรวจ ระหว่างวันที่ 22 สิงหาคม 2566 ถึงวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2567 ว่า คณะกรรมการแพทยสภาพิจารณาแล้ว มีมติเป็นรายบุคคลดังนี้ก นายแพทย์วผู้อำนวยการทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ในข้อกล่าวหา ให้ข้อมูลหรือเอกสารทางการแพทย์อันไม่ตรงกับความเป็นจริง มติ ยกข้อกล่าวโทษ ขแพทย์หญิงรอ แพทย์ผู้ตรวจร่างกายแรกรับ ในข้อกล่าวหา มีพฤติการไม่เป็นไปตามมาตรฐานการประกอบวิชาชีพเวชกรรม มติว่ากล่าวตักเตือนคพลตำรวจโทนายแพทย์สนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจในขณะเกิดเหตุ ต่อมาได้เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้ช่วยผบต.ในข้อกล่าวหา ให้ข้อมูลหรือเอกสารทางการแพทย์อันไม่ตรงกับความจริง มติ พักใช้ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพเวชกรรม เป็นเวลา 3 เดือน มีผล 1 ต่อก 2588 ถึง 31 ทก 2589 งพลตำรวจโทนายแพทย์ทรองนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาล ต่อมาได้เลื่อนตำแหน่งเป็นนายแพทย์ใหญ่ ข้อกล่าวหา ให้ข้อมูลหรือเอกสารทางการแพทย์อันไม่ตรงกับความจริง มติ พักใช้ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพเวชกรรม เป็นเวลา 6 เดือน มีผล 1 ต่อก 2588 ถึง 31 ทก 2569 ผู้เขียนเห็นว่า 1. ปัจจุบันแพทยสภาได้ออกคำสั่งลงโทษแพทย์ทั้ง 3 รายดังกล่าวแล้ว คำสั่งดังกล่าวเป็นคำสั่งทางปกครอง แพทย์ที่ถูกลงโทษสามารถฟ้องต่อศาลปกครองกลาง ภายใน 90 วัน นับแต่วันที่รู้หรือควรรู้ถึงเหตุแห่งการฟ้องคดี พรบ.จัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครอง พ.ศ. 2542 มาตรา 49 2. การลงโทษของแพทยสภาดังกล่าว เป็นการลงโทษฐานประพฤติผิดจริยธรรมแห่งวิชาชีพเวชกรรม ส่วนราชการต้นสังกัดยังมีหน้าที่ต้องสอบความผิดทางวินัยต่อไป โทษทางวินัยของข้าราชการพลเรือนมี 5 สถานคือ ภาคทัณฑ์ตัดเงินเดือน ลดเงินเดือน ปลดออกและไล่ออก พรบ.ระเบียบข้าราชการพลเรือน พ.ศ. 2551 มาตรา 88 โทษทางวินัยของข้าราชการตำรวจมี 7 สถานคือ ภาคทัณฑ์ทัณฑกรรม กักยาม กักขัง ตัดเงินเดือน ปลดออกและไล่ออก พรบ.ตำรวจแห่งชาติ พ.ศ.
2547 มาตรา 82 3. แพทย์ที่ถูกลงโทษทางจริยธรรม และลงโทษทางวินัยแล้ว หากปรากฏว่ามีเจตนาช่วยให้นักโทษเด็ดขาดพ้นโทษ หรือรับโทษน้อยลง อาจมีความผิดอาญาฐานทำคำรับรองเป็นเอกสารอันเป็นเท็จ โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่น หรือประชาชน ปอาญามาตรา 269 และฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ เพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใด หรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต ปอาญามาตรา 157 4. พัสดีและเจ้าหน้าที่ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร รวมทั้งอธิบดีกรมราชทัณฑ์อาจมีความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงาน กระทำด้วยประการใด ๆ ให้ผู้ที่อยู่ในระหว่างคุมขัง หลุดพ้นจากการคุมขังไป ปอาญามาตรา 204 และฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ เพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใด หรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต ปอาญามาตรา 157 5. นักโทษเด็ดขาดอาจมีความผิดฐานใช้หรือสนับสนุนให้เจ้าพนักงานกระทำความผิดอาญา 6. พนักงานอัยการมีอำนาจฟ้องผู้กระทำความผิดดังกล่าวต่อศาลอาญา คดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง ซึ่งเป็นศาลชั้นต้น แต่หากปรากฏว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ร่วมกระทำความผิดด้วย อัยการสูงสุดหรือคณะกรรมการปปช มีอำนาจฟ้องผู้กระทำความผิดทุกคน ต่อศาลฎีกาแพ่งคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง 7. การฟ้องคดีอาญาดังกล่าวเป็นคนละส่วนกับคดีที่ศาลฎีกากำลังไต่สวนว่า มีการบังคับตามคำพิพากษาที่ไม่เป็นไปตามหมายจำคุกเมื่อคดีถึงที่สุดของศาลฎีกาหรือไม่ครับ